สวัสดีค่ะ FC จ๋า วันนี้ป้านุชก็จะมารีวิว ผักหวานอีกแล้วนะคะทุกคน วันนี้ป้านุชได้เอาดินพรวนเข้าเป็นวงๆนะคะ ทุกคนจ๋า พรวนดินนะคะ ทุกคนให้เขาสมบูรณ์ขึ้นนะคะพรวนดินจากตรงนี้นะคะ ทุกคนจ๋าเนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็นผักหวานนะคะ ป้านุชก็มาพรวนดินนะคะ ทุกคน ก็จะถ่ายให้ดูนะคะ ทุกคนจ๋า นี่ป้านุชบอกว่า กับในคลิปที่แล้วนะคะ ว่าจะเอาปุ๋ยขี้งัวเนาะมาใส่ วันนี้ก็ถ่ายไปก่อนนะคะ ทุกคน ป้านุชจะจับวิวแบบนี้ให้ดูก่อนนะคะ นี่ไง ป้าก็จะทำเป็นวงนะคะ ทุกคนจ๋าเป็นลิงก์เนาะ แล้วก็ พรวนดินให้สวยงามนะคะ ผักหวานของป้านุชก็จะได้ประมาณนี้นะคะ2 เดือนกว่าๆหน่อยนะคะ ทุกคน แต่ป้านุชจะเอาขี้งัวมาใส่ข้างๆห่างๆนะคะ ทุกคนจ๋า ไม่ใส่ใกล้ๆนะคะเนี่ยป้านุชก็จะทำ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะคะนี้ไปเรื่อยๆนะคะ
ทำแบบ
ทุกคนเนี่ย ไปตลอดแถวนะคะ ทุกคนป้านุชก็จะทำแบบนี้ไปตลอดแถวนะคะ เมื่อวานนี้ป้าก็ทำ ไม่ใช่สิไม่ใช่เมื่อวานก่อนนะคะ ทุกคน ป้านุชก็ได้ลงคลิปไปแล้วนะคะ ทุกคนจ๋าว่า จะเอา จะผักหวานปลูกแบบนี้ แล้วก็เอาชะอมเป็นเพื่อนนะคะ เสียบชะอม ตอนนี้เขาก็มากำลังเริ่มแตกนะคะ ทุกคนจ๋าแล้วก็มีกล้วยนะคะ เป็นเพื่อนของเขานะคะ ทุกคน ป้านุชก็จะทำแบบนี้ไป เรื่อยๆนะคะ ทุกคนจ๋านู่นไปสุดเลยนะคะ ทุกคนจ๋า แถวหนึ่งก็จะประมาณ20ต้นนะคะ ทำไปเรื่อยๆเหมือนกันแบบนี้เลย เดี๋ยวป้านุชก็จะเอาขี้งัวนะคะ ทุกคน เอาขี้งัวมาทำเป็นปุ๋ย แต่ไม่ใส่ใกล้ๆนะคะ ทุกคนจ๋า ป้านุชก็จะใส่ไกล ออกห่างๆเนาะ ใกล้ไม่ได้เดี๋ยวกลัวเขาตายไง ขี้งัวมันก็จะเค็มเหมือนกันนะคะ แต่อย่าใส่ปุ๋ยขี้เป็ดขี้ไก่นะคะ ขี้เป็ดขี้ไก่ขี้หมูอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องนะคะ ทุกคนแล้วก็ปุ๋ยอย่างอื่นก็ไม่ต้องนะคะ เอาปุ๋ยขี้งัวเนาะ ขี้งัวขี้ควายเนี่ยใส่ได้นะคะ เขาจะกินหญ้าแบบธรรมชาติอ่ะ จะไม่เค็มอ่ะ ป้านุชก็จะใส่แบบนี้เลยนะคะ ชะอมมันก็จะแตกแบบนี้แหละ เดี๋ยวเขาก็ลงรากแล้วก็เป็นพี่เลี้ยงกันนะคะ ทุกคน นี่ผักหวาน ตรงนี้ก็จะเป็นป่าหน่อไม้ไงคะทุกคน ไม่ได้เอาคลิปเก่ามาลงนะคะทุกคนจ๋าป้านุชจะถ่ายทุกวันนะคะ เนี่ย ก็จะเป็นป่าหน่อไม้ก็จะรกหน่อยนะคะทุกคนป้านุชก็จะทำแบบนี้ จะทำแบบนี้แหละเพราะว่ายังไม่ให้เตียนนะคะ ยังไม่ให้เขาเตียนเนาะเพราะมันเตียนมากไม่ไหวอ่ะไม่มีคนสู้ไหวเพราะฝนตอนนี้ฝนตกทุกวันนะคะทุกคนจ๋า ฝนตกทุกวัน <laughs> เดี๋ยวป้าทำลิงก์แบบนี้ไว้ก่อนนะคะทุกคน ลิงก์ทำลิงก์ไปเรื่อยๆลิงก์ก็หมายถึงว่า เอาดินล้อมเนี่ยล้อมผักหวานนะคะ เอาดินล้อมผักหวานแล้วก็ เดี๋ยวจะเอาขี้งัวมาใส่ข้างๆเนาะ ตอนนี้ฝนเขาก็จะหยุดนิดหน่อยนะคะทุกคนป้านุก็จะไล่เอา ปุ๋ยขี้ควายใส่ขี้งัวใส่นะคะ เพราะอะไรที่ฝนยังไม่ตก ฝนหยุดป้านุชถึงจะเอาขี้งัวมาใส่เนาะ ป้านุชก็ จะให้เขาตากแดดนิดหน่อยไงเขาอยู่ในกระสอบอยู่นะคะทุกคนจ๋า ตากแดดนิดหน่อยเนาะแล้วก็ฆ่าเชื้อไปมั่ง ก็จะทำประมาณนี้แหละค่ะทุกคน เสี่ยงเอานะคะทุกคนจ๋า ตอนนี้ป้านุชก็ได้เวลาที่จะเอาขี้งัวมาใส่ จะมาใส่ผักหวานนะคะทุกคนเดี๋ยวป้านุชจะพาไปดูเลยนะคะ <laughs> ว่าจะเป็นยังไงเนาะเดี๋ยวป้านุชจะเอาขี้งัวใส่นะคะทุกคนจ๋า ดูกันเลยนะคะนี่นะคะขี้งัวของป้านุชนะคะ ป้านุชก็จะใส่แบบนี้นะคะทุกคนจ๋า ตรงนู้นเป็นผักหวานนะคะป้านุชก็จะไล่ใส่ขี้งัวห่างๆอย่างนี้นะคะทุกคน จะไม่ใส่เยอะนะคะ ขี้งัวแห้งนะคะทุกคนไม่ใช่ขี้งัวเปียกนะคะ ป้านุชก็จะไล่ใส่แบบนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นขี้งัว ก็ใส่อย่างนี้เลยนี่ ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ เดี๋ยวผักหวานของเราจะเหลืองเนาะใส่ประมาณนี้นะคะทุกคนอย่าใส่เยอะนะคะเนี่ย ใส่ไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะทุกคน แต่เอาให้ห่างนะอย่าไปใส่ใน ตอ อย่าไปใส่ในต้นผักหวานนะคะทุกคนต้องใส่ห่างๆตรงนี้นะคะทำลิงก์ห่างๆเลยนะคะทุกคนแล้วก็ปล่อยเขาไว้อย่างนี้นะคะ ทำแบบนี้เลย ป้านุชก็จะไล่ไปเรื่อยๆนะคะทุกคนจ๋า ไล่ใส่ขี้งัวนะคะ อันนี้จะเป็นต้นผักหวานนะคะตรงนี้ก็เป็นที่ป้ามาได้เมื่อกี้นี้ไงทำร่อง กลมๆกลมๆนะคะทุกคนแล้วเราก็ใส่ขี้งัวให้ กลมๆอ่ะ ไม่ให้เขาโดน ไม่ให้เขาโดนต้นอ่ะอย่าไปโดนต้นเป็นเด็ดขาดนะคะทุกคนจ๋า เดี๋ยวผักหวานของเราจะตายเนาะ นี่ขี้งัวเราก็ตักมาอย่างนี้เลยเราก็ทำเป็นลิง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  ใส่ให้รอบเลยแต่ ขอบอกนะคะอย่าไปใส่ ในต้น ผักหวานตรงนี้นะคะถ้าใส่แบบในนี้นะคะผักหวานของเราก็จะตายนะคะทุกคนจะไม่รอดนะคะ เขาก็จะเหลืองไปเรื่อยๆนะคะ เราต้องเอาใส่ห่างๆห่างๆประมาณนี้เลยนะคะ นี่อย่างป้านุชใส่เนี่ย ทำอย่างนี้นะคะทุกคน ป้านุชก็ครั้งแรกที่ทำนะคะ เดี๋ยวป้าจะอัปเดตดูให้ดูเรื่อยๆนะคะทุกคนจ๋า ว่าผักหวานของป้านุชจะเหลืองไหมคะทุกคนในเมื่อเราใส่ปุ๋ยขี้งัวเนาะ เขาบอกว่าไม่ให้ใส่ปุ๋ยเคมี หรือว่าปุ๋ย ขี้เป็ดขี้ไก่ มันเค็มนะคะทุกคน อย่าใส่นะคะ ใส่อย่างป้านุชใส่ขี้งัวนะคะทุกคน ใส่ปุ๋ยขี้งัวไปเนาะ เนี่ย ป้านุชก็จะไล่ใส่แบบเนี้ย ไปเรื่อยๆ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 ไม่ต้องใส่เยอะขี้งัวแห้งนะคะทุกคน อย่าไปใส่ขี้งัวสดนะคะ ขอบอกเลยนะคะย้ำเลยอย่าใส่ขี้งัวสด ใส่ขี้งัวแห้งที่ฆ่าเชื้อแล้วนะคะป้านุชซื้อเมื่อปีกายเนาะเนี่ย แห้งแกรกเลยนะคะทุกคน ลูกละ25 บาท ป้านุชซื้อมาไว้ไปยิงละ คลิปก็จะยาวไปนะคะยังไงป้านุชก็ขอฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ดูคลิปของป้านุชต่อไปนะคะบ๊ายบาย